มิติใหม่ใกล้ชิดศิลปินที่ชอบผ่านของใกล้ตัวค่ะ ช่วงนี้หลายๆ คนก็อยู่ที่บ้านกันนะคะ ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้เจอกับศิลปินที่เราชื่นชอบ แม้แต่งานคอนเสิร์ตหรืองานอีเวนต์ต่างๆ แต่ก็มีดาราศิลปินอีกหลายท่านเลยนะคะ ที่เขาออกมาไลฟ์สดทำให้เราเนี่ยสามารถใกล้ชิดกับเขาได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะหลายๆแบรนด์เนี่ยก็จับจุดตรงนี้มาค่ะ ก็คือนำภาพ AR หรือว่าภาพเสมือนจริงเนี่ยมาอยู่รวมกันค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่เราชื่นชอบมากยิ่งขึ้น อย่างในเกาหลีนะคะ ก็มีแล้วค่ะตามอัลบั้มต่างๆ และในไทยเราก็มีแล้วค่ะอย่าง Nescafe Blend and Brew นี่เลยค่ะโอ้แบบจิบกาแฟยามเช้าๆ แล้วก็มีดารงดารามาอยู่ใกล้ชิดเราด้วยนะคะ AR นะคะหลายๆ คนเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ AR นะคะก็คือการเอาภาพสามมิติมาอยู่ในชีวิตจริง ที่เป็นภาพเสมือนให้กับเราเห็นผ่านมือถือหรือว่าแอปต่างๆ นั่นเองค่ะ อย่างเช่น AR Emoji ตามแอปถ่ายรูปอย่างพวกแบบ TikTok Snow อะไรเงี้ยก็มีให้เราได้เล่นค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการนำมาใช้ร่วมกันกับแบรนด์อื่นด้วย ก็เป็นเทรนด์กันอยู่ตอนนี้นะคะ อย่างยดาเคยเจอของเว็บอีเกียนะคะเขาก็ให้เราได้ลองวางเฟอร์นิเจอร์ที่เราอยากได้วางจริง ๆ ในบ้านได้เลยผ่าน AR นี่แหละค่ะ แล้วเราก็จะดูได้เลยค่ะ ว่าตรงนี้วางได้ไหมสีมันเข้ากันไหมก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อมา ซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะ วงการ marketing เนี่ยก็เอาลูกเล่นตรงนี้มาร่วมกับสินค้าต่างๆ ค่ะ อย่าง Nescafe Blend and Brew นี่เลยนะคะ เขาก็ใช้เหมือนกันก็คือนำพี่โป๊ปกับพี่เจมส์จิเนี่ยมาทำเป็น AR นะคะ คือเอาง่ายๆเลยนะคะ เหมือนเราซื้อกาแฟแล้วก็แถมพรีเซนเตอร์กลับไปที่บ้านด้วยเลยค่ะ ซึ่งเขาก็มีให้เราเลือกนะคะ เป็นลายมากถึง สิบหก แบบ แล้วก็เป็นแบบ limited edition ด้วยนะคะ นี่ค่ะยดาซื้อมาแล้วเยอะมาก ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าจะเล่นอะไรเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องโหลดแอปมาก่อนค่ะ แอปนี้ชื่อว่าแอป Recall นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เรากดเข้าไปเลย เราก็เลือกสแกนเลยค่ะ ว่าเราอยากจะได้เป็นแบบไหน อันนี้ขอเลือกเป็นแบบพี่โป๊ปแล้วก็พี่เจมส์จิคู่เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคนเราก็จะมีพี่โป๊ปแล้วก็พี่เจมส์จิมายืนยื่นกาแฟให้เราได้ดื่มกันแบบนี้เลยนะคะน่ารักสุดๆ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะมีหลากหลายลายมากเลยนะคะ เราก็เลือกสแกนได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็กาแฟนะคะ สีม่วงนี้นะคะจะเป็นแบบน้ำตาลน้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสีฟ้านี้นะคะก็จะเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลทรายค่ะ ถ้าเกิดใครอยากควบคุมน้ำหนักหรือว่าควบคุมน้ำตาลเนี่ยก็เลือกเป็นสูตรสีฟ้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองสแกนกันนะคะ อันนี้เราก็จะเลือกเป็นสแกนแบบข้างหลังเนาะ เวลาที่เราสแกนเนี่ยเราก็ต้องถ่ายให้มันแบบเห็นครบๆ เห็นทั้งแก้วแล้วก็ให้เห็นทั้งพี่เจมส์เลยนะคะ เต้นจนเหนื่อยเลยนะคะทุกคนนั่งไม่เต็มเก้าอี้ อันเนี้ยมันเหมือนมาเพิ่มสีสันให้กับชีวิตเราอย่างหนึ่งนึกออกปะอย่างปกติเวลาที่เราจะต้องนั่งจิบกาแฟยามเช้าเช้าเหงาเหงาโดดเดี่ยว อันเนี้ยเราก็มีเพื่อนไงแค่สแกนปุ๊บก็อัพลงโซเชียลได้เลย แล้วอีกอย่างนะคะทำให้เราเนี่ยได้ใกล้ชิดกับเทคโนโลยี AR มากยิ่งขึ้นด้วย ได้ใกล้ชิดศิลปินที่เราชื่นชอบด้วยนะคะ หรืออันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าของเราแบบปกติเราจะดูแค่แบบ packaging หรือว่าราคาใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเขามีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยมาให้เราได้เล่นแล้วก็สนุกสนานได้เข้าถึงแบรนด์แล้วก็ใกล้ชิดกับศิลปินที่เราชื่นชอบมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากเล่น AR แบบนี้นะคะ หรือว่าอยากใกล้ชิดกับพี่โป๊ปพี่เจมส์จิมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วค่ะ ที่ร้านสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ หรือว่าจะใน Lazada Shopee ก็ได้ค่ะ วันนี้ไปละค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบายค่ะ